ดีครับพี่หมู พี่หมี ไอ้หนุ่ม เอ้ย เดี๋ยวกูแบนแม่งนี่ <laughs> คุณแซมมี่ ผมไปอันนั้นไม่ได้อะผมไป stream TikTok ไม่ได้อะ TikTok ผมมันยังไม่ถึง50คนน่ะ โอ้โห ออกตัวล้อฟรี ไอ้ปองกูล้อฟรีอยู่ ไอ้ปอง <laughs>
ไอ้ตัดมึงบอกเพื่อนจะแบก
เฮ้ย มึงอยู่ข้างหน้ากู มึงแบก มึงแบกตอนนี้มึงต้องแบกไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดมึงชนกำแพงอยู่ในเห็นไหมเนี่ย
เออผมจอยขับเลยเออ racing มันชวนกูไปเล่นอีเวนต์อะไรอีกเนี่ย เอาแล้วไอเวนแล้วมันไม่เข้าดิสมาบอกกูเล่าว่าจะเล่นรถอะไรคาร์ดอะไรชิบหายแล้วทีเนี้ยมันเล่นอีเวนต์ด้วยไป festival playlist เหรอ เอาแล้ว แล้วมีรถอยู่คันเดียวสบายแล้วมึงมาให้กูแบก แล้วเราเอาที่หนึ่งเลยไหมกูจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเถอะ เฮ้ย อะไรตื่นเรื่องวะไม่เข้าดิสอะไอเหี้ยไม่ทันแล้วไอสัตว์ แล้วมึงก็โอ้โหไอเวนแล้วกูก็เปิดจอดิสทิ้งเอาไว้ด้วย ชิบหายแล้วแชทกูขอโทษ กูต้องแข่งก่อนมา แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตขออนุญาต เออ แล้วมึงเอากูคนที่แบบปิดทุกอย่างปิด minimap ปิดหมดเลย มาแบก แล้วผมก็ซิ่งครับ แล้วผมก็ดึงเบรกมือ แล้วผมก็เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์อย่างไวฮะ โอ้โหมาตามมาเป็นขบวน ไอ้เหี้ยถ้าเกิดวัวเห็นนี่มันขวิดแล้วเนี่ย สีแดงแพทเนี่ย ชิบหายแล้ว แล้วผมก็ซิ่งไปฮะ เบรกสักนิดนึง กี่รอบวะเนี่ย โอ้โห หลายรอบซะด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้ป่องมึงเล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ ผมไปดูโซมาแป๊บ ไอ้หนุ่ม ไปดูโซมาหิวข้าว ดูพี่หมียังไม่หิวข้าวนะเว้ย โอ้โห ทิ้งกันซะแล้วล่าสุด โซมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ป่ะ แต่การที่จะได้คุยกับพี่หมีสดโซดา มันไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยของแท้เลย แล้วกูมาแบบบางทีกูไม่ได้นัดล่วงหน้าด้วย เหรอ ได้ยินแล้ว นี่ไง กูแนะนำน้องๆ ให้มึงไปเยอะแล้วนี่นี่
อีกแล้วมึงหาคอนเทนต์อีก
<laughs> ไม่ได้หาคอนเทนต์มึงไม่
ว่า ไม่น่าไว้ใจไม่น่าไว้ใจ
ไว้ใจกูซะแล้ว
หมวกเฮียอะไรมึงเนี่ย
ผมมาจากการอวกาศนาซานะครับผม อย่าแตะเบรกเยอะนะ ค่อยๆเลีย
ปกติมุมมามด้วยเลย
เอ้ยไปมุมมาซะแล้วไอ้เหี้ยค่อยๆเลียไอ้น้อง
ไอ้แต่แล้วต่ายเป็นงูเลยเหี้ยรถกู
ก็บอกแล้วมึงต้องค่อยๆแตะเบรก
ทำไมเบรกแล้วมันชอบปัดวะ ไม่ได้กดแบบกดสองที
ก็ล้อมัน ฟรีไง
กูกดสองทีเองนะ
มึงอย่ากดลึกดิกดเบาๆกดน้อยๆอ่ะ
อ๋อมันกดลึกกดน้อยด้วยเหรอ
เออคันเร่งก็เหมือนคันเร่งก็เป็น
แต่ปล่อยคันเร่งอะเลี้ยวพอได้อยู่
เออก็เวลาเลี้ยวใครก็เติมคันเร่งละพ่อ
อ้าวมันจะได้ดิฟไงปัดตูดปัดเนี่ยปัดตลอดเลย power slide ไปเลย
เนี่ย นั่นไงเพราะมึง power slide อะมึงเลยชนไงไอ้เหี้ยไปเก่งซะแล้ว
ไอ้ตัดไหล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 ตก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 เกือบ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 อ้าวมันจะได้ดิฟไงปัดตูดปัดเนี่ยปัดตลอดเลย power slide ไปเลย
เนี่ย ไปไหนละไอ้เหี้ยมึงกดรีไวล์เอา
ไม่รอเอ้ยสบายมากไม่ตกไม่ตกผมเอาอยู่
ไปเอาอยู่ซะแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่รอกูเลยเนี่ย
เอ้ามึงจะให้กูที่โหลกับมึงไหมจะได้แพ้ด้วยกันหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งเพื่อนว่ะแย่ว่ะ
เอาแล้วมึงละมวยรอหน้าบ้านกูเลย
แล้วก็บอกว่าเพื่อนกัน โอ้ยเนี่ยขับ160ยังดิฟได้เลย
นั่นไงไอ้เหี้ยขิงแล้วมึงเปิดด่านเลยมึงเปิดด่านเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดเนี่ยกูกับแป๊บนึงกูกำลังอยู่แป๊บ ไอ้ตัด ไอ้เหี้ยจนไม่คุยกับมึงอะเสียสมาธิไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เกี่ยวกูเลยกูนั่งเงียบๆมึงพูดอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย
โอ้ตัดช้าชิบหาย
ชิบหายเอาแล้วป่อง
อะไร
ขับหลัง
มึงอย่ามึงบอกว่าอะไรเอ้ยเดี๋ยวกูแบกเองเพื่อน
จริง จริงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้พูดอะไรเดี๋ยวกูแบกเองเพื่อน
มันไม่มีคันไหนขับสี่เลย โอ้โหออกตัวล้อฟรีไอ้ปองกูล้อฟรีอยู่ไอ้ปอง <laughs>
ไอ้ตัดกูบอกเพื่อนจะแบก
เฮ้ย มึงอยู่ข้างหน้ากูมึงแบกตอนนี้มึงต้องแบกไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดมึงชนกำแพงอยู่ในเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ปองทางดินไอ้ปองทางดินแล้วกูขับหลัง
ไอ้ตัด power slide ด้วยไอ้เหี้ย
ปองกูทางดินแล้วกูขับหลังไอ้ปองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเอาอะไรไปชนะมัน
มึงต้องเอาไอ้นี่ไงรถมึงไง
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงทางที่ดีคือทางตรงไอ้เหี้ยพี่เอกบอกกูมาแป๊บนึง
มึงเก็บ checkpoint ด้วยนะ ไอ้ปอง checkpoint
ไอ้ตัด
ไอ้ปอง
เอายังไม่เก็บเหรอไอ้เหี้ยบิ๊ก
ก็กูขับหลังอยู่นี่ไงกูรู้แล้ว
มึงอยู่ไหนมาดิ
กูอยู่ที่โลกูอยู่ที่โลไอ้หมุนในสัญญาเจดีว่ากูก็บอกแล้วกูเฉพาะสีฟ้าไง
ไอ้สัตว์ก็ว่าให้กูหาแต่สีฟ้าชิบหาย
ก็กูไม่มีรถไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่าว่าเนื้อเรื่องอ่ะกูเล่นแต่สีฟ้ากับสีชมพูที่เป็น street scene น่ะนอกนั้นกูไม่ได้เล่นเลยสีเขียวสีส้มอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ตัดแม่งแซงกูมึงอย่าแซงกูมึงอย่าแซงกูไอ้ตัดเบียดกูอีกนะหี
เอาไปว่าเขาแล้ว
มันเบียดกู
อ่า
อย่ามาแย่งที่สี่จากกู
มึงให้ที่สี่มันแล้วมึงไปเอาที่หนึ่งสิไอ้เหี้ยเผื่อเราได้เราจะชนะไอ้เหี้ยมันยังมีหวังว่ะไอ้ที่ผาย
แพงว่ะไอ้กูกำลัง เออ เผื่อเขาน่าจะชนะมันไม่มีใครชนะแต่ครั้งแรกหรอกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มึงพูดถูกมึงพูดเลยพูดต่อไปเพื่อนพูดเลยพูดเลย
ไอ้ตัดเลยกูเลย checkpoint กูไม่ได้เก็บกูไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย
แป๊บนึง มึงไอ้ปองมึงอย่าบอกว่า checkpoint ไอ้ปอง
กูอยู่ที่ 11
ออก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 ไอ้สัตว์ออกเลยมึงออกเลยไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะแบกเอง
ไอ้เหี้ย รอบนี้ต้องเป็นของเรา
ได้
รอบนี้ต้องเป็นของเรา
ที่โหลเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดงั้นดิรถผมแรง ผมไม่แต่งมาแล้วเมื่อกี้
มึงดูรถมันดิมึงดูรถคันมันดิมึงเอาอะไรไปชน
ชนแม่งเลยบอกแล้วทางที่ดีคือทางตรง
โอ้ มันไม่รู้สึกเลยมึงลองชนมันดู
เดี๋ยว รถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงดู กูบอกแล้ว
จิ๊บกูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
รถเฮ้ย
แต่ตอนนี้จิ๊บกูดิฟ
จิ๊บมึงสู้350กูได้เปล่าวะไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนวะ
350กูจี๊บมากที่หนึ่งเพื่อน
เฮ้ยเอาที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยแจ๋ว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 แล้วมันเมื่อกี้ไม่ได้อย่างงี้วะไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ขับสี่ทุกอย่างมันก็สบายน่อง
เดี๋ยวผมปัดตัวหลังให้
มึงไม่ต้องปัดมึง
เอา
เอาตัวมึงขึ้นมาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องปัดไอ้สัตว์มึงไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขา
ไม่ใช่ กูดิฟ
แล้วยังไง checkpoint
เฮ้ยยังไปเข้าไอ้ตัดแค่ไปกำเพงมาดิเหี้ย เดี๋ยวผมจัดการให้เราจะปิดที่สามด้วยกัน
ที่สามคืออะไร
เอ้ยอย่า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมลังท้ายไง
ให้กูลงไปอยู่ที่สามด้วยกับมึงใช่ไหมได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูเบรกรอเลย
ไม่ใช่เดี๋ ยวผมบล็อกให้
มึงจะบล็อกทำไม
ไอ้เหี้ยมันแต่งอ๋อไม่ต้องเหรอ
มึงเอาตัว มึงขึ้นมา
คือ
easy bro ถ้าพี่ได้ขับสี่อ่ะพี่จะไม่เป็นแบบครั้งที่แล้วหรอก โอ้โหออกตัวล้อฟรีไอ้ปองกูล้อฟรีอยู่ไอ้ปอง เฮ้ยไอ้ปองทางดินไอ้ปองทางดินแล้วกูขับหลัง
ไอ้ตัด กูว่าสไลด์ด้วยไอ้เหี้ย
ปองกูทางดินแล้วกูขับหลังไอ้ปองไอ้เหี้ยจริง ไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วเรียกเพื่อนกูลั่นเลยไอ้สัตว์ไอ้ปองไอ้ปองไอ้ปอง กูเรียกเพื่อนกูตั้งแต่ออกตัวแล้วไลฟ์นี้มีอะไรน่าแดกบ้างครับไม่มีครับไลฟ์นี้ไม่มีอะไรน่าแดกนอกจากพี่หมีครับ
ไอ้เหี้ยละ ไอ้สัตว์ตอนนี้ร้อนมากๆเลยที่กูปิดแอร์ร้อนชิบหายเลย
ไอ้เยี่ยม ใครมันสั่งสอนให้เอารถคันใหญ่มาวะ
แม่งบังเลยกูเบียดแม่งหมดเลยตอนเนี้ย
ไอ้ป่องกูชิบหายแล้วรถกูตันที่ 235เปไอดอลใต้ดินประมาณ 50,000 เยนโอ้โห
ทำไม อ๋อ
มาเปพี่หมีบ้างดีคุณสาวแก้ว
ไปไอดอลด้วยเหรอ
เปไอดอลด้วย
เท่าไหร่นะ50,000 เยน
50,000 เยน
เท่าไหร่วะ50,000 เยนอ่ะ
ประมาณหมื่น
10,000เหรอโอ้เด็กเอ็นทั้งคืนเลยนะ
กว่าบาทไอ้เหี้ยนี่ มึงหัวสมองมึงยังมีแต่เด็กเอ็นไม่ได้นะมึงคิดถึงข้าวบ้างไอ้เวนเพื่อนผมมาเปิดตัวของตัวเฮดเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันฮะใครที่ มึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย มึงกูก็แบบว่ากูนึกว่าคนอื่นมันก็พุ่งผ่านไปกูก็มาพูดใครจะไปหิวคงหิวข้าวก็เตรียมน้ำหนมมานะเดี๋ยวเราไปจะนั่งคุยกันยาวๆกันต่อ เฮ้ยเมมเหรอตั้งใจเล่นเหรอ เอาแล้วเพื่อนกูเมมแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูหาย ไอ้เหี้ยเมมไอ้สัตว์ เย็ดแม่ เมมเกินเมมเกิน ไม่ต้องเมมก็ได้ผมแบกพี่ให้เองครับพี่ปอง เฮ้ยไอสัตว์มันไม่ใช่10 ล้านไอปอง Mercedes-Benz 300 SLR ปี 1955 143 ล้านไอ้เหี้ย ไม่ก็เขาทำ
มึง ชนกูทำไมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยรถกูราคาเท่าไหร่มึงลงมากราบรถกูเดี๋ยวนี้นะไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย